ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ส่วนเอ้ย
ครับผม
ลูกค้าเนี่ยที่เขาสั่งออเดอร์ไว้แกไปส่งให้เขาหรือยัง
เรียบร้อยครับผม
แล้วของที่จะมาลงที่ร้านเราเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยครับ
ทำงานได้ดีมากดูแลร้านไว้นะ
ครับ
เดี๋ยวเสี่ยเนี่ยจะออกไปซื้อของที่ห้างนิดนึง
อืมได้ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมที่เสี่ยสั่งไว้นะ
ครับ
ลูกค้าเปรียบเสมือนพระเจ้า ต้องดูแลให้ดีที่สุด
อืม ได้ครับเสีย
ดีมากเดี๋ยวเสี่ยมาอ่าส่วน
ครับผม
<laughs> เป็นไงวะวันนี้มีลูกค้ามาซื้อของบ้างไหม
มีผู้ชายเข้ามาคนหนึ่งครับเสีย
เออ
แล้วผมก็ถามเขาว่าเขาเป็นลูกค้าใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ครับ
แล้วเขาซื้อของมาเยอะไหมล่ะ
เขาไม่ได้ซื้อของอะไรเลยเขาเข้ามาถึงเขาก็บอกว่าหยุดนะนี่คือการปล้น
อ้าว ฮะ
ขนเงินในลิ้นชักไปหมดเลยเงินนะเขาขนไม่ไหวผมยังเชื่อเขาขนขึ้นรถเลยครับ
เลิกแกช่วยคนกันขึ้นรถ
ต้อง
ไอ้บ้า แล้วมึงไปช่วยเขาขนทำไม
ก็เสียสั่งผมว่าลูกค้าคือพระเจ้าไงครับ
โอ้ยมันไม่ใช่พระเจ้ามันเป็นโจร โอ้
ไม้กอดมันจอดมาก
มันจะถ้วย
อยู่ไหนวะเนี่ย